Guardians of the Galaxy ตอนนี้เนี่ยฮะทางผู้กำกับอย่างคุณ James Gunn ได้มีการบอกใบ้ถึงอีกหนึ่ง cameo ที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Guardians of the Galaxy Volume ทรี ครับ Film Force SHOT NEWS James Gunn ผู้กำกับสองจักรวาลมากความสามารถที่ตอนนี้เล่นตัวกับใครก็ได้เนี่ย เขามีการเรียกว่าบอกใบ้ บอกใบ้ว่าจะมีหนึ่ง cameo ที่จะมาปรากฏตัวใน Guardians of the Galaxy Volume ทรี ซึ่งตัวของคุณ James Gunn เนี่ยครับเขาได้มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งออกมาครับ เป็นภาพภาพนี้นะครับ แชร์ลงมาบน Twitter ของเขาครับ แล้วก็มันเป็นภาพของรถเข็นที่เต็มไปด้วยของมากมายครับ โดยที่เขายังบอกอีกว่าวันนี้เรากำลังถ่ายทำฉาก cameo ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะทำให้แฟนๆตัวจริงของ Guardian มีความสุขครับ เอ้เราก็นั่งดูนะ แล้วก็จินตนาการนะว่ามันจะมีอะไรวะ James Gunn แกจะบอกใบ้อะไรแกมาปั่นอะไรวะ ก็ยังสงสัยก็ยังงงๆนะ พอเรามานั่งมองตรงนี้ดีๆเนี่ย มันก็จะมีเป็นเหมือนตุ๊กตา character หลายๆตัวนะครับที่อยู่ในเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้เฟรดดี้คูเกอร์ไหมนี่ก็เป็นเฟรดดี้คูเกอร์หน้าสีชมพูตรงนี้นะครับไอ้คราวๆนี้น่าจะเป็นกรันดัฟไอ้ลิงลิงสีชมพูชมพูนี่ตัวอะไรวะ ใครรู้ช่วยบอกทีสิ ไอ้ยาน ยู เอฟ โอ เนี่ยน่าจะเป็น อี ที หรือเปล่า ผมเห็นตรงตรงโคมไฟเขียวๆนี่น่าจะเป็นขาของบัสไลเยียร์ไหม เออ นะฮะ ก็ James Gunn ก็ออกมาปั่น มาปั่นกระแส Guardian of the Galaxy ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมออกมานอกจากมีการกำหนดวันฉายออกมานะครับว่า Guardian of the Galaxy Volume ทรี เนี่ยจะฉายวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งออกมาว่าไอ้ภาพภาพนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นหนึ่งนะครับ มันมีภาพว่าคุณ James Gunn เนี่ยก็เขียนบอกใบ้หลายๆอย่างว่าเอ้ยกามอล่ากลับมาไอ้นี่ตายไอ้นี่ออกจากทีมอะไรเงี้ย มีคนตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมาแล้วคุณ James Gunn ก็บอกว่ามีหนึ่งในนั้นเป็นจริง คนที่เป็นแฟนมาเวลก็คิดกันไปต่างๆนานาครับ ก็รอคอยดูนะฮะว่าหนึ่งในภาพยนตร์ของทาง MarvelStudio นะที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆเรื่องหนึ่งที่เป็นแฟรนไชส์แยกเดี่ยวได้เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อแต่ผมไว้ใจฝีมือ James Gunn นะว่าจะต้องทำผลงานดีๆออกมาให้เราได้ดูอีกแน่นอนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel